เจริญพรญาติโยมพบกับอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์มื้อนี้ ได้โอกาสมาแต่ ส่งปู่วันก็เลยมาแวะ ส้มเขามาอยู่ นครพนมอยู่กับตัวจังหวัดนครพนมมาหันมาแต่พูดตอน พระอาจารย์มาถ่าย ให้ พี่น้องเบิ่ง สิมาเก็บภาพบรรยากาศ อยู่กับตัวจังหวัดนครพนมให้พี่น้องเบิ่ง มาย่างอยู่ดอน ที่ว่าเพิ่นบวงสรวงบวงอย่างอยู่มีรูปพญานาคตั้งอยู่นี่แหละ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลังกล้อง นี่ ทางคุณเป็น ภูเขา ขมวน งามเลยพี่น้องญาติโยมเลย วิวงามขนาด ประมาณ อยู่ใกล้ๆพี่น้องอาจจะเห็นอยู่ โอ้แดดขนาดเลย เป็นภูเขางามเลยเลี้ยวเห็นแต่ตานี่เห็น งามอยู่แล้ว ซูมมาให้เบิ่งใกล้ๆเป็นภูเขา แดด อันนี้เรือเพิ่นเพิ่น ตอนเพิ่นที่เบื้องเพิ่นบวงสรวงของ พญานาคคอยมาขอพร บุญ ไหลเรือไฟก็บ่ได้มา จากนครพนมทางเลย มา บรรยากาศ หาเลาะชมดู เดินเที่ยว สวยงามขนาด ญาติโยมเพิ่นมาขอพรขอหยังแถว กันเป็น โอ้ ปู่พญานาค เขาไปขอพรก็ได้ข้างใน หาอย่างส้ม บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งจังหน่อยก่อน นครพนม
แต่พักด่วนไหมคะพระอาจารย์
นคร นะ อ่า อ่าสาธุสาธุ
ร้อยเดียวค่ะหน่อย
อืม ย่างชมเที่ยวจังหน่อยก่อน มันแต่งจัดดีแท้วะ บรรยากาศดี ชมวิว เป็นเดินไอ้ที่เพิ่นบวงสรวงแถวนี้ โอ้สิเลาะไหวบ่แดดพี่น้องญาติโยม มาหาเลาะน้ำตะแลงแล้วมันสิครับโอ้ข้างล่างก็ย่างลง ชมวิวได้เลย ทางคุณโอ้งามภูเขาแล้วคือ คล้ายๆคือเพิ่นวาดเอานะ พญานาคเพิ่น พาพี่น้องย่างชมและแดดก่อน สักหน่อย สวยงามมากเลย เรือข้าม ทางนี้ข้ามเรือเลยสะพานอยู่เทิงพูน แต่ส่วนมากเขาเจ้าบ่ค่อยข้ามสะพาน พี่น้องทางลาวเพิ่น ลงไปผูกกับมุกดาหารไหลลงไปพุ่นละ โอ้ซุ่มแล้วอยู่พุ่น เดี๋ยวย่างกลับก่อนว่ะ เลาะเบิ่งเลย มันแดด มันแดดมันแดด เข้าไปแล้วอยู่ใน ข้างใน แดดเหรอ มันบ่มันบ่เป็นตลอดมันแดด เออ แดดกันครับ แดดอะไรก็บ่ไหว ขอพรเพิ่นเลย ปกติมันสิมีน้ำพุออก เวลาพอเพิ่นบวงแสงบวงสรวงก็อยู่นี่แหละ งาม ออกจากตัวจังหวัดบาดนี้มา งาน ธาตุพนมเอ้ยมางานมา วัดพระธาตุได้บาด ไปพาไปชม บรรยากาศข้างใน ชมธาตุพนมข้างใน ไปไหว้เจดีย์บาดนานๆที่ได้มาเลย นานๆทีได้เข้ามาพระธาตุเจดีย์พนม วัดพระธาตุ
โอ้โอ้พุทธเจ้าอยู่นี่นะ
ว่าเออ เสียงเมียงก็อยู่นี่ <laughs> นี่ครบเบิด เสียง วัดพระธาตุพนม ถ่ายแล้ว ถ่ายอยู่นี่แหละอยู่ในกล้องนี่แหละ <laughs> วัดพระธาตุพนมนี่ ออกมาจากตัวจังหวัดแล้วก็มาวัดพระธาตุบ้าน ไหว้พระธาตุจังหน่อย จังกลับมุกดาหารบ้าน กลับถิ่นฐานบ้านเกิด มุกดาหาร ธาตุพนม พระธาตุ หินก้อนใหญ่ ซุ่มเราย่างไปทางพุ่น มาลอยเอาเกิบกันเด้ ประตูพระธาตุแล้ว คือบ่อันนั้นซะก่อน ฮะ วะ ฮะ คือบ่ย่างอ้อมอยู่ก่อน ย่างอ้อมอยู่ก่อนแหม ย่างอ้อมอยู่ก่อน จังอันนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น กราบแล้วก็ย่าง ย่างอ้อม ถ่ายให้นะ แล้วสิกราบก่อนถ่ายแล้วเด้อ
กดกดเลย
กดแล้วก็ยืนทางคุณยืนคอยสิกราบยืนให้เห็นข่อยนะ นี่ข้างๆ กราบพระธาตุเรียบร้อย ชมบรรยากาศแต่ช่วงนี้ก็นอนตอนกลางเว้นจากแดดเนี่ย สีแดดแดดทั้งหลัง
ถ่ายรูปนิ่งให้เนี่ย
นะ
ถ่ายรูปนิ่งให้เนี่ย
กดแล้ว
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว แดด หลัง ชมบรรยากาศ วัดพระธาตุพนม โอ้ย เขาห่มแล้วคือจะมีแห้งเหรอ ข้างหลัง หลังของกระพ่อ
หัวใจไม่สั่นนะคะอันนี้ข้อดีมากๆเลยนะครับใครที่กลัวเป็นโรคหัวใจนะครับทาน
บรรยากาศ แดดพี่น้องญาติโยมเลย
กาแฟออริของเรานะครับสามารถทานได้เลยนะครับเพราะว่า
อาจารย์ได้
จะเป็นการดูแลในเรื่องของ
ชมพระธาตุพนม เป็นจัดได้งามเนาะ ไปยัง อืม ท่าน แดด หลวงปู่ศิลา บรรยากาศ
ถ่ายมาหน้า มาหน้าบ่
เป็นว่าศาลา
อืมมันก็สิไทยมันมันบ่ได้นะ เขาเปลี่ยนตัวอยู่นะ
เขาแต่ง
เป็นที่เขาเขาเบิ่งเลยเขามีแต่
เขาเขาแต่งตัวงามเด้เขาเขามาวัดมาว่าเขาแต่งตัวคักอย่าง ประเภทนี้เขากัน อ่า ไปเอา ย่างออกไปท่าเขา ไป
สีสร้างไว้
ออกแล้วออกแล้ว มาจากมุกดาหารครับผม
อ๋ออยู่ใกล้เนาะ
ครับครับ อาจารย์มาทางไหน ร้อยเอ็ดเหรออ๋อ ดีกราบ พระธาตุเสร็จแล้วก็ลงมาจักหน่อยมันฮ้อนพี่น้องอะเจ้า ฮ้อน ฮะ มาละ มาแล้วก็ อวยกลับ อย่างแล้วสิเลาะโค้งก็เลาะ